ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ชุดเม็ดเดียว ลาวพัฒนา ของ อ แบงค์จัดให้ วันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางงวดนี้ ชุด สาม ตัวตัดเล่น หนึ่งศูนย์เก้า จอหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า และ ศูนย์เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ